นี่ค่ะ
แบบยั่วๆลูกแบบยั่ว
อ่า เราเน้นแบบยั่วๆอ่า พอเดี๋ยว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 นะคะ อันนี้แรงไป อันนี้แรงไป
ๆฮะ
เขาหน้าเวทีไม่ชอบเดี๋ยวถอยไปก่อนเดซ่าถอยไปก่อนไม่ได้เรื่องเลยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ตัวแม่เต้นหน่อยนะคะ
ถอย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  ครับตัวแม่จะแค่
เมื่อกี้แรงไป อ่ะตีมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอ เขาชอบแค่นี้
ทำอะไรอ่ะเขาเขาทำอะไรฮะ
เอ้าเมื่อกี้เต้นไง
เขาทำอะไรฮะ
เต้นไง
เต้นยังไง
อะไรนะ ไม่ทำอะไรก็น่ารักแล้ว
แรงไป
อะไรนะ ยูเซื่อๆกับตาหัก
เอา
เออ <laughs> เขาบอกว่าเราไม่ต้องทำอะไรก็น่ารักแล้ว ไม่ต้องเฮ็ดหยังโอเคถ้างั้นนั่งเฉยๆเลยนะคะ เคยถึกจอโดนไงอามาหลายคนก็ตามมาสร้างมันบ่พังจากสร้างมันบ่ห่างจังก็ทอได้น้องพี่อยากความชีวิตกับไม่ห่างทะเล
แรงไป กูได้คำใหม่แล้ว
เฮ้ย อยากลองอย่าล้นอย่ารอเปล่าขอไปเป็นคู่สร้างกะขอกับก้อยดีละพอน้องนี่เนาะก็โตคนเดียวมาตีว่าห้างว่าเหี่ยวมาเล่นบักเลียวกะตากันมาแม่พ่อคุณนะมาเล่นบักซูนคิงกัน
ไปสองเวอร์ชันลูก
โอ้น้องแม่ห่างจังนางนี่นั่นละเคยพาโลดมาโดนแต่ความเป็นผู้ดูชนก็ยังอยากไปอีกไกลเยอะนับแต่เดินมากับเห็นแฟนหมอลำโอ้ยลูบรอแล้วก็ได้อ๋อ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 อ้าวเฮ้ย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 อ๋อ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 เด้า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 เฮ้ยคันได้อ๋อได้อ๋อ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 เด้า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 
แรงแรงขอแรงแรง
เฮ้ย